สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูตาลอีกเช่นเคย ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มบทที่ 2 กันแล้วนะคะ บทที่ 2 ก็คือการบวกจำนวน 2 จำนวนที่ผลบวกไม่เกิน 10 นะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงไปดูกันเลย มาดูหน้าที่ 45 กันเลยนะคะ เขาบอกว่าการบวกจำนวน 2 จำนวนนะคะ ที่ผลบวกไม่เกิน 10เรามาดูค่ะ การรวมจำนวน 2 จำนวนนะคะ เขาบอกว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน นักเรียนเห็นแก้วไหมคะ กี่ใบเอ่ย เรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8สีแดงมีทั้งหมด 8 ใบใช่ไหมคะ มาดูสีฟ้า สีฟ้าอีก 1 ใบใช่ไหมคะ ก็คือ 8 รวมกับ 1สีแดงรวมกับสีฟ้านะคะ สีแดงมี 8 สีฟ้ามี 1 8 รวมกับ 1 เป็นเท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อะไรเอ่ย เก่งมากนะคะ เป็น 9เยี่ยมมากค่ะ การรวมกันนะคะ การรวมการเพิ่มคือการบวกนั่นเองนะคะให้นักเรียนทำหน้า 45 ให้เสร็จนะคะ แล้วเราไปดูหน้า 46 กันเลย หน้าที่ 46 เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ เรามาดูกล่องนมนะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือมีทั้งหมดกี่คะ นับ 1 2 3มีอยู่ 3 เพิ่มอีกเท่าไหร่คะ เพิ่มอีก 2 การเพิ่มนะคะคือเป็นสัญลักษณ์ของการ บวกนั่นเองนะคะ เราเพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะ 2 ใช่ไหมให้นักเรียนเขียนเลข 2 ลงไป มีอยู่ 3 เพิ่มอีก 2 รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 นี่ไงคำตอบของว่ามีอยู่ 5 นะคะตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเรามาดูโดนัทกันนะคะ โดนัท นับที่อยู่ตรงถาดก่อนนะ 1 2 3 4 5 6มีเท่าไหร่คะฝั่งนี้มีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ 6 ให้นักเรียนเขียนเลข 6 ลงไป ในจานมีอีก 3 ใช่ไหมคะ นับต่อจาก 6 ไปอีก 3 ครั้งอย่างละ 1 ครั้ง เข้าใจไหมคะ6 แล้วใช่ไหมคะ 7 8 9 6 เพิ่มอีก 3 เป็น 9อีก 2 ข้อให้นักเรียนทำเองนะ เสร็จแล้วเมื่อเสร็จหน้า 46 แล้วเรามาดูหน้าที่ 47 กันค่ะ หน้าที่ 47 เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ฝั่งนี้เรามาดูทางซ้ายมือก่อน ฝั่งนี้มีอยู่เท่าไหร่คะนักเรียน 1 2มีอยู่ 2 เขาบอกว่าเพิ่มอีก แสดงว่าฝั่งนี้เรายังไม่นับใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ก็มีอยู่ 1 2 เพิ่มอีก 2 2 บวกกับ 2 เป็นเท่าไหร่คะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก โอ้โห เก่งมาก 4 เยี่ยมมากค่ะ ข้อต่อไปให้นักเรียนทำเองนะ เรามาดูหน้าที่ 48 กันค่ะ หน้าที่ 48 เขาบอกว่าการบวกและ ประโยคสัญลักษณ์การบวก เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกเขาบอกว่าที่โต๊ะอาหารมีนักเรียนหญิง 4 คน กับนักเรียนชายอีก 2 คน มีนักเรียนที่โต๊ะอาหารทั้งหมด 6 คนนะคะ นักเรียนชายมีใครบ้างในโต๊ะอาหาร 1 2 ใช่ไหมคะ มีอยู่ 2 คน นักเรียนหญิง 4 คนตรงไหนคะ 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ เขาบอกว่านักเรียนหญิง 4 คนนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายอะไรเอ่ย เมื่อมาเพิ่มเป็นเท่าไหร่คะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมาย บวกนะคะ อันนี้เป็นเครื่องหมายนะคะ เขียนในรูปแบบของประโยคสัญลักษณ์นะคะ ดังนั้น 4 บวก 2 เป็นเท่าไหร่คะลูก ติ๊กตอก มี 4 แล้วเพิ่มอีก 2 เป็น 6 ถูกต้องให้นักเรียนทำเครื่องหมายเท่ากับ นี่ 4 บวก 2 เท่ากับ 6 ถูกไหมคะ นับเลย 1 2 3 4 5 6 คนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะนะคะ 1.2 1.3 ให้นักเรียนทำเองนะคะ เรามาดูกันนะคะในหน้าที่ 49 นะคะ เขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการบวกนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านข้อความ ด้านขวาจะเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ เรามาดูอันแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวครูตาลจะทำให้เป็นตัวอย่างก่อนนะ 6 รวมกับ 1 เป็น 7 ใช่ไหมคะลูก เราเขียน 6 ก่อน 6 รวมกับต้องใส่สัญลักษณ์อะไรลูก การบวก รวมกับนะคะ ใส่เครื่องหมายบวกลงไปนะคะ รวมกับ 1 นะคะ เขียนเลข 1 เป็นนักเรียนต้องใส่เครื่องหมาย เท่ากับก่อนนะคะ 6 บวก 1 เป็นเท่าไหร่ลูก ช่วยครูคิดหน่อย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อะไรนะ มากกว่า 6 แต่น้อยกว่า 8 เลขอะไรคะ ระหว่างตรงกลาง เยี่ยมมากเลข 7 นั่นเองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เขาบอกว่า 5 เพิ่มอีก 3 เป็น 8ใครสามารถทำก่อนคุณแล้ว เก่งมากเรามาดูพร้อมกันนะ 5เพิ่มอีกก็เป็นเครื่องหมายบวกได้เช่นกัน เพิ่มอีกเท่าไหร่คะเขาบอกเพิ่มอีก 3 นะคะ เป็นครูตาลบอกให้ใส่เครื่องหมายอะไรนะ เท่ากับเท่าไหร่ลูก 8ที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะ เหมือนเดิมแล้วส่งกับครูทางไลน์ได้เลยนะคะ